สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังมารับชมนะครับผม วันนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับ สอบถามมันเข้ามานะครับสนใจ นะครับ อยากจะทราบว่า ตัวขัดกระบอก เสื้อสูบ เครื่องตัดหญ้า gx35 นะครับ มันเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเสื้อของ gx35 นะมันจะมาเป็นชุดอย่างนี้นะ ครับ เราจะใช้ในกรณีเมื่อ มัน รู้สึกว่าเครื่องไม่มีกำลังนะครับ ลูกแหวนหลวมอะไรประมาณนั้นนะครับผม ทีนี้เราเห็นมันเป็นรอยนะครับผม เราก็ดัดแปลงง่ายๆนะ ดัดแปลงง่ายๆนะครับ ท่อที่ผมใช้นี่เพื่อนสอบถามมาว่าใช้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ ท่อนี้ จะให้ดีนี่ ท่อนี้ผมหาเหล็กอะไรเนาะผมเอาแป๊บสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสท่อที่มีความยาวนิ้วครึ่งนะครับ ท่อที่มีท่อเหลี่ยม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 ในนิ้วครึ่งนะครับ1/2 นิ้วนะครับผม นิ้วครึ่ง หรือถ้าวัดเป็นมิลก็มันจะตก38มิลนะครับผม นะ38มิลแล้วก็ เชื่อมนะครับเชื่อมติด ที่จริงมันเป็นท่อโป่งท่อโล่งนะ ครับทีนี้เราจะหาวิธียังไงให้มันได้ศูนย์นะครับเพื่อที่จะมาจับสว่าน ตอนนี้ผมก็ใช้ก้านวาล์วนะครับ ขนาด3หุ่นนะครับจับ สว่านแท่นหรือสว่านมือได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ เอาเหล็กตันหน่อยเชื่อมแล้วก็เจาะนะ เจาะรูเพื่อตี เหล็กแท่ง3หุ่นนี้เข้าไปในแท่นกลมๆนี้ก่อนจากนั้นก็เอาแท่นกลมๆเนี่ย นะครับ มา ตอกใส่เข้าไปลึกหน่อยนะครับเข้าไปลึกหน่อยเพื่อจะให้ศูนย์มันได้กันไม่ต้องขึ้นแท่นกึ่งอะไรตั้งยากนะครับ ก็แต้ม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 นะแล้วก็เอา จากจะให้มันตรงหน่อยก็เอาหาสว่านจับหมุนลองดูถ้าไม่ได้ก็เคาะดัดเอานะครับผม ตัวนี้ก็ทำไว้นะวิธีการขัดแล้วก็ เนี่ยทำให้ดูเปิดนี่ก่อนนะครับบางคนอยากจะ อาจจะอยากทดสอบทำตามนะ ก็ใช้ใบผ่านะใบผ่าก็ใบ ไม่ใช่ใบเจียนะมันเป็นใบผ่าตัดเหล็กพวกสีเขียวสีนั่นนะ ใส่หินเจียลูกหมู4 นิ้วนะผ่าเข้าไปประมาณสัก2 นิ้วนะครับผม จากนั้นก็พับนะพับ กระดาษทรายนะครับกระดาษทรายเนี่ยมันเป็นมากลมๆแล้วก็พับเข้าไปรัดไว้นะครับ พับไว้ นะครับซึ่งท่อมัน38มิลแล้วทีนี้ กระบอกสูบของ gx35 น่าจะ39เนาะ ถ้าเอาตัวนี้เข้าไปมันก็ยังไม่ถึง39แล้วมันก็มีฝืดๆอาจจะมีพอดีบ้างนะครับ ถามว่า มันจะกลมไหมนะครับส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ละแต่ว่า ถ้าด้วยความเร็วรอบนะครับความเร็วรอบที่มันแรงมันก็จะ มันเพลินอย่างไรล่ะพี่น้องมันหมุนนะครับมันหมุนอยู่ในท่อนะฮะมันหมุนอยู่ในเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เวลามันเข้าไปผมก็ไม่อยากเข้าไปกลัวมันลายเพราะว่า อันนี้มันยังใช้ได้อยู่มันยังไม่ลายนะฮะมันก็จะเข้าไป ครับมันก็จะไปหมุน หมุนใส่เนี่ยแล้วก็เอาสว่านนะครับ สว่านมืออะไรไหมเขาเรียกนะสว่านเอาผมก็ พูดไม่อันถนัดพูดไทยไม่ถนัดขอโทษนะครับ เอาสว่านมือจับแล้วก็หมุนนะครับใส่น้ำมันทีนี้ก่อนจะหมุนนะ ใส่น้ำมันโซล่าก็ได้น้ำมันเครื่องก็ได้นะครับบีบเข้าไปตรงนี้เลยนะบีบเข้าไป แล้วก็ ยัดตัวนี้เข้าไปสักหน่อยก่อนนะครับพอมันเริ่มจะเข้าไปได้สูตรแล้วก็ เอาสว่านเลยครับทีนี้หมุน หมุนแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะ หมุนก็ชักเข้าชักออกนิดนึงชักเข้าชักออกนิดนึงแต่ให้หลุดนะอย่าให้มันหลุดโบกนะ ดึงแล้วชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกอย่างนี้นะครับ พอนะครับแล้วก็ถอดออกมาเช็คดูนะครับเอามือลูบๆดูได้ก็พอนะอย่าไปขัดมากเดี๋ยวมันจะหลวมครับ ของทุกอย่างชักเข้าชักออกบ่อยๆหลวมนะครับผม โอเคนะครับเป็นแนวทางนะครับอันนี้ก็นิ้วครึ่งเนาะ วงนอกนิ้วครึ่งเรียกไม่ใช่วงในวงนอกครับผม วงนอกก็3นิ้วครึ่งนะถ้าพัดเป็นนิ้วก็ตกนิ้วครึ่งหรือ ถ้าพัดเป็นมิลก็38มิลนะครับแป๊บตัวนี้เป็นแป๊บสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็เหล็กตันเหล็กทั่วไปโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับสวัสดีครับ